ทางด้านของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ออกมาประกาศชัดนะคะว่าถ้าเกิดรัสเซียไม่ยอมเจรจาจะส่งผลกระทบไปกับชาวรัสเซียอีกหลายชั่วอายุคนเลยขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็ออกมาย้ำจุดยืนนะคะว่าต้องการสันติภาพแล้วก็ต่อต้านสงครามมาโดยตลอดซึ่งก็สอดคล้องกับความต้องการของประเทศโดยส่วนใหญ่ด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เองกองทัพรัสเซียนะครับก็ยังคงค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศยูเครนนะครับแล้วก็นำกำลังไปปิดล้อมไว้โดยรอบกรุงเคียฟแต่ว่ายังไม่สามารถยึดเข้าสู่พื้นที่ใจกลางเมืองที่มีความสำคัญได้นอกจากนั้นครับวันนี้ยังมีการเผยแพร่ภาพการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเข้าใส่พื้นที่คลังแสงอาวุธของยูเครนซึ่งเก็บเอาไว้ที่บริเวณใต้ดินนะครับซึ่งผ่านมาหลายวันนักวิเคราะห์ทางทหารมองว่าทางรัสเซียเองพยายามที่จะเร่งปิดเกมให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าแผนที่วางไว้ที่ผ่านมายังถือว่าล่าช้ากว่ากำหนดมากพอสมควรครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพเป็นภาพคลิปวิดีโอสุดระทึกที่เผยแพร่โดยสื่อต่างประเทศเป็นภาพจากโดรนของกองทัพแสดงให้เห็นค่ะนาทีที่รัสเซียยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียงคินซาลเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้โดยได้โจมตีคลังอาวุธใต้ดินของยูเครนใกล้เมืองโอเดสซาเมืองท่าสำคัญที่ติดทะเลดำขณะที่สงครามในยูเครนดำเนินผ่านไป 24 วันและกำลังจะเข้าสู่วันที่ 25โดยจากคลิปวิดีโอที่ได้จากโดรนของกองทัพก็แสดงให้เห็นนะคะว่าผู้คนกำลังวิ่งออกมาจากค่ายทหารที่ใช้เป็นฐานในการเก็บอาวุธลับที่ได้จากนาโต้ซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานใต้ดินลึก 150 เมตรแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ของอดีตกองทัพโซเวียตในเมืองเดเลียนทินภูมิภาคอินวาโนฟานคิฟค่ะ โดยการใช้อาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซาลหรือว่ามีฉายาว่ามีดบินซึ่งมีสมรรถนะบินได้ไกลกว่า 2,000 กิโลเมตรและสามารถบินต่ำทำให้ล่องหนจากระบบป้องกันขีปนาวุธส่วนใหญ่ได้เป็นครั้งแรกของรัสเซียนั้นนักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่าแสดงให้เห็นสัญญาณล่าสุดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียที่หมดหวังมากขึ้นหลังจากรัสเซียมีการส่งทหารบุกยูเครนไปตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ว่าทหารของรัสเซียสามารถบุกรุกคืบยึดเมืองต่างๆของยูเครนได้ล่าช้ากว่าแผนการที่วางไว้เนื่องจากถูกกองทัพของยูเครนที่รับการสนับสนุนอาวุธจากโลกตะวันตกสามารถต่อสู้ต้านทานไว้ได้ดีกว่าที่คาดคิดค่ะ โดยทางการยูเครนก็รายงานนะคะว่าใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะพื้นที่แนวหน้าทางตอนใต้อย่างเมืองมาริอูโปล มิโคไลอีฟและเคอร์ซอนรวมถึงทางด้านตะวันออกก็ยังคงเห็นการต่อสู้ที่หนักหน่วงอยู่โดยที่เมืองมิโคไลอีฟทางตอนใต้รัสเซียก็ได้มีการเปิดฉากโจมตีทางอากาศตลอดทั้งวันหลังจากเพิ่งโจมตีฐานทัพของยูเครนในเมืองมิโคไลอีฟซึ่งก็มีรายงานว่ามีทหารของยูเครนที่กำลังนอนพักผ่อนจากการสู้รบราว 200 นายถูกโจมตีแล้วก็มีการเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 50 นายแต่ไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัดว่าเป็นทหารกี่นายหรือว่าพลเรือนเสียชีวิตด้วยหรือไม่ โดยทหารยูเครนในเมืองมิโคลาอีฟก็ได้สู้รบสกัดการต้านทานของทหารรัสเซียไม่ให้รุกคืบเข้าไปในดินแดนฝั่งตะวันตกตามแนวชายฝั่งทะเลดำของยูเครนได้โดยง่ายค่ะ ส่วนที่เมืองมาริอูโปลค่ะนายกเทศมนตรีก็เปิดเผยนะคะว่ามีการยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดของทหารรัสเซียกับยูเครนที่บริเวณใจกลางเมืองและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือผู้ที่อาจติดอยู่ใต้ซากชั้นใต้ดินของอาคารโรงละครที่ถูกรัสเซียยิงจรวดโจมตีนอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวเมืองมาริอูโปลถูกส่งไปรัสเซียแทนที่จะเป็นเส้นทางอพยพที่ตกลงกันไว้ด้วยกว่าพันคนด้วยกันค่ะ โดยมีรายงานว่ารัสเซียกำลังเร่งรุกคืบเข้าไปยังตัวเมืองมาริอูโปลซึ่งคาดว่าน่าจะยึดเมืองได้ภายใน 1-2 วันนี้และเมื่อยึดสำเร็จก็จะทำให้พื้นที่ยึดครองทางใต้ของรัสเซียที่ขยายจากไครเมียเชื่อมต่อกับดอนบาสได้สำเร็จแต่ว่าอุปสรรคนะคะก็มีการเจอกับกองกำลังยูเครนจากเมืองมิโคลาอีฟที่มาช่วยโต้กลับและยูเครนก็อ้างว่าสามารถสังหารผู้บัญชาการระดับนายพลของรัสเซียได้อีกหนึ่งนายแต่ยังไม่มีคำยืนยันจากรัสเซียค่ะ โดยมีรายงานนะคะว่าหัวหน้ากองพันอาซอฟได้ออกคลิปร้องขอความช่วยเหลือจากเมืองอื่นๆเพื่อช่วยเปิดวงล้อมของรัสเซียในเมืองมาริอูโปลซึ่งเป็นฐานใหญ่ของอาซอฟที่กำลังถูกทหารรัสเซียแล้วก็กลุ่มทหารเชเชนกดดันหนักแล้วก็รุกเข้าไปในเมืองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ขณะที่หลายเมืองทางฝั่งตะวันตกใกล้กับชายแดนของโปแลนด์นะครับตอนนี้ก็เริ่มถูกรัสเซียใช้ขีปนาวุธ พุ่งโจมตีต่อเนื่องอย่างเช่นโรงงานซ่อมเครื่องบินของยูเครนที่เมืองลวิฟที่ถูกกองกำลังของรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาและย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 13 มีนาคมรัสเซียก็ยิงขีปนาวุธถล่มเข้าใส่ฐานฝึกซ้อมของทหารนานาชาติที่เมืองยาโวลิฟใกล้กับชายแดนโปแลนด์เช่นเดียวกันครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 35 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนยูเครนมีผู้บาดเจ็บอีก 134 คน เหตุการณ์เดียวกันทำให้อาสาสมัครชาวต่างชาติหลายคนเริ่มไม่พอใจในเรื่องของการขาดแคลนอาวุธความไม่ปลอดภัยและการเซ็นสัญญาที่ไม่กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดที่ชัดเจนเลยเริ่มกลับมาเปลี่ยนใจ เริ่มที่อยากจะกลับบ้านกันมากขึ้นแล้วอย่างทหารอาสาชาวสวีเดนที่เล่าถึงการโจมตีเมื่อวันที่ 13 มีนาคมว่ามีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงตะโกนจนทำให้กลุ่มอาสาสมัครชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาวสแกนดิเนเวียอังกฤษและชาวอเมริกันต้องออกจากฐานฝึกซ้อมเพื่อกลับไปที่ชายแดนของโปแลนด์ทันที ส่วนที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนนะครับรัสเซียก็ยังคงตรึงกำลังปิดล้อมเอาไว้แต่ยังไม่สามารถยึดใจกลางสำคัญไว้ได้ซึ่งทางด้านวิตาเลียคลิชโกซึ่งเป็นอดีตแชมป์มวยโลกรุ่นเฮฟวีเวทชาวยูเครนแล้วก็เป็นนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟคนปัจจุบันวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารซึ่งอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมสู้รบตลอดเวลาโดยมีการนำกระสอบทรายมาใช้เป็นบังเกอร์แล้วก็ขุดหลุมเพาะบางส่วนเพื่อเอาไว้ซ่อนตัวเชิงยุทธวิธี ซึ่งทางด้านวิตาเลียคลิชโกรวมไปถึงวลาดิเมียร์คลิชโกพี่น้องกันนะครับถูกรัสเซียลงรายชื่อเอาไว้อยู่ในบัญชีสังหารโดยทหารรับจ้างเอกชนกลุ่มวากเนอร์ซึ่งถูกส่งมาที่กรุงเคียฟของยูเครนนะครับเพื่อที่จะปลิดชีพหรือว่าสังหารคนที่อยู่ในรายชื่อบัญชีสังหารที่ถูกรับจ้างมาด้วยแล้วก็2คนนี้ซึ่งคนหนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟก็อยู่ในหนึ่งในบัญชีรายชื่อด้วยซึ่งทางการกรุงเคียฟของยูเครนบอกว่านับตั้งแต่กองทัพรัสเซียบุกยูเครนส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 228 คนในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย 4 คนและมีผู้บาดเจ็บอีก 912 คนครับ
ส่วนทางด้านของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนะ
Now is the time for meaningful talks.
คะก็ได้ออกมาประกาศเรียกร้องเมื่อวานนี้
That was the message from Ukrainian President Volodymyr Zelensky to Moscow on Saturday as he called on Russia to stop conscripting Vladimir Putin launched the assault on February 24.
ว่าให้รัฐบาลรัสเซียหยุดโจมตียูเครนและหันหน้าเข้าหากันเพื่อเจรจา โดยทางด้านของเซเลนสกี้ก็กล่าวหานะคะกล่าวว่า หากรัสเซียยัง คงดึงดันไม่ยอมประนีประนอมเช่นนี้ประชาชนรัสเซียอาจจะได้รับผลกระทบไปอีก
Russian forces continued losses and their advance has largely stalled.
หลายชั่วอายุคน แล้วก็เรียกร้องให้บริษัทและก็สถาบันการเงินในสวิตเซอร์แลนด์ยุติความ
But they have laid siege to cities, blasting urban areas to rubble.
ร่วมมือกับรัสเซียเป็นการถาวร
In recent days, they have intensified missile attacks on scattered targets.
โดยเฉพาะบริษัทเนส เล่ผู้ประกอบการด้านการผลิตอาหารรายใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งยังคงดำเนินงานอยู่ในรัสเซียค่ะ โดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของยูเครนก็ออกมาระบุนะคะว่ายูเครนจะได้รับอาวุธชุดใหม่จากสหรัฐภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยอาวุธชุดใหม่นี้ยังรวมไปถึงขีปนาวุธสติงเกอร์และเจฟฟาลินด้วย ส่วนทางด้านของกองทหารฝรั่งเศสค่ะก็ได้มีการซ้อมรบในฐานทัพทหารในเอสโตเนียเมื่อวันเสาร์ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเสริมกำลังความมั่นคงในภูมิภาคของนาโต้ภายหลังจะมีการรุกรานของรัสเซียในยูเครนนอกจากนี้นะคะเครื่องบินขับไล่ฝรั่งเศสเข้าร่วมภารกิจนาโต้เพื่อรักษาท้องฟ้าของเอสโตเนีย โดยการปรากฏตัวของรัสเซียก็มีจุดมุ่งหมายนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเอสโตเนียในลักษณะการป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ก้าวร้าวซึ่งนับตั้งแต่การรุกรานยูเครนพันธมิตรของนาโต้ก็ได้ส่งเรือเครื่องบินและกองกำลังเพิ่มเติมไปยังดินแดนของตนในยุโรปตะวันออกและก็ตะวันออกเฉียงใต้เพื่อเป็นการสนับสนุนการป้องปรามและการป้องกันของพันธมิตรค่ะ ส่วนทางด้านของนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะคะรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเปิดเผยค่ะว่ารัสเซียยังคงเปิดกว้างสำหรับความร่วมมือกับเหล่าประเทศตะวันตกแต่ว่าจะไม่เป็นฝ่ายริเริ่มปรับปรุงความสัมพันธ์ก่อนขณะเดียวกันค่ะลาฟรอฟระบุว่าสหรัฐได้กำลังจะส่งคณะนักการทูตไปยังหลายประเทศเพื่อร้องขอให้ยุติความร่วมมือกับรัสเซีย ขณะที่นายหวังอี้รัฐมนตรีการกระทรวงต่างประเทศของจีนกล่าวว่าจีนยืนอยู่ในด้านที่ถูกต้องทางประวัติศาสตร์เหนือวิกฤตยูเครนและเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์และจุดยืนของจีนก็สอดคล้องกับความปรารถนาของประเทศส่วนใหญ่คือจีนจะไม่ยอมรับการบีบบังคับหรือแรงกดดันจากภายนอกและต่อต้านข้อกล่าวหาและความสงสัยที่ไม่มีมูลเกี่ยวกับจีน โดยความเห็นของนายหวังมีขึ้นนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ ได้เตือนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเมื่อวันศุกร์ถึงผลที่ตามมาหากรัฐบาลปักกิ่ง ให้การสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมต่อการรุกรานยูเครนของรัสเซียค่ะ
ขอบพระคุณที่รับชมรายการ TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ